เอาละครับกลับสวัสดีคุณผู้ชมช่อง The Yoys Official ทุกคนนะครับ แล้วก็สมาชิกคนใหม่ที่อาจจะ search มาเจอวิดีโอนี้โดยบังเอิญแล้วก็เข้ามาดูนะครับผมและนี่คือ The Yoys Official กับเกม Contraband Police นะครับผม จริงๆ ต้องบอกว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมใหม่นะ เพราะมันมี demo ออกมานานมากแล้ว แล้วผมก็เคย นำเสนอเกมนี้ไปด้วยนะผมเมื่อประมาณปีก่อน แต่ว่าวันนี้เกมเต็มออกมาแล้วไม่ใช่ Early Access ด้วย แล้วก็ผมได้ลองเล่นแล้วผมชอบมากๆ ผมเลยอยากจะมาเริ่มเล่นใหม่อีกรอบแล้วก็ลงเป็นตอนๆให้ดูกันว่าเกมนี้จริงๆแล้วมันเป็นยังไงนะครับ จุดประสงค์ของเกมนี้คือเราจะเล่นเป็นตำรวจชายแดนนะครับตรวจ พวกคนเข้าเมืองแล้วก็ขนของเถื่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า gameplay จะเป็นยังไง เอาล่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มเล่นกันเลยนะครับ แบบยาวๆนะเดี๋ยวขอเบาเสียงลงนิดนึงนะฮะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นกันด้วยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยมีภาษาไทยนะครับ แต่ว่าต้องบอกเลยว่าเกมนี้มันเป็นการแปลแบบtranslate นะครับผมดังนั้นบางส่วนคุณอ่านไปไม่เข้าใจแน่นอน แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันทำให้เข้าถึงเนื้อหาเกมง่ายมากๆนะครับ ดังนั้นผมจะทำการแปลไทยเป็นไทยให้เองระหว่างที่เล่นให้ดูกันนี้นะครับ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วมาเริ่ม part ที่ 1 ของ Contraband Police กันเลยไปครับ สักครู่นี้ครับก็คือเราจะได้เป็นตำรวจ ต้องบอกว่าตำรวจชายแดนอ่ะคือคอยสกัด ไม่ใช่สกัดเนี่ยต้องคอยตรวจคนเข้าเมือง ว่าเขาเข้าเมืองมาอย่างผิดกฎหมายหรือเปล่านะครับหรือว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาอาจจะแอบเอาของเถื่อนหรือว่าเป็นอาชญากรรมอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูกัน มากดปุ่มใดก็ได้เพื่อไปต่อจัดไป นะครับ Contraband นะครับเป็นผลงาน ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากความจริงนะครับ แต่ว่ามันอาจจะไปคล้ายคลึงเหตุการณ์จริงหรือว่าบุคคลจริงโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับผมก็เป็นการเตือนแหละ คือเมื่อกี้ถ้าคุณผู้ชมเห็นภาษาไทยจะเห็นว่ามันแปลแบบ translate มาก คาริคาต้านะครับผมข้ามชายแดนอาคาริสตันนะครับ อาคาริสตันนี่ผมว่าน่าจะเป็นประเทศสมมุติอ่ะ มาแล้วครับ โอ้โห
Wstawku wariszu, my do
ตื่นได้แล้วสหาย เราจะไปที่นั่นเร็วๆนี้
radu.
เรากำลังจะไปที่นั่นอ่ะเดี๋ยวผมจะแปลไทยเป็นไทยให้ <laughs> เพราะมัน translate จริงคุณผู้ชม เดี๋ยวพอเห็นซับไตเติลคุณผู้ชมน่าจะเข้าใจ
Niki gadali, eto wódka grudok.
พวกเขาเนี่ยพนันกับฉันด้วยวอดก้าลังหนึ่งเลยนะ ว่าคุณจะทำงานได้ไม่ถึงอาทิตย์หรอก
My to nie tam siadali koliszko niedzielka od driba dziura.
แต่ว่าผู้บัญชาการเนี่ยเขาเชื่อมั่นในตัวคุณมาก
Walisz komisar, walisz to et was akato.
สุดยอดแปลไทยเป็นไทยนะครับวันนี้ <laughs> ใครที่เห็นซับจะเห็นว่ามันแปลแบบ อ่านไม่รู้เรื่องอะ
Jemo tak siadaj w siebie gulku, il pokoczylisz
ทำตามคำสั่งเขาจะดีกว่านะไม่เช่นนั้นคุณอาจจะจบลงแบบโรนิคอฟก็ได้
rozników. A tu nie padaszy,
เขาเป็นคนที่น่าสงสารมาก
Szkołki akristko
เขาก็แค่อยากได้เงินน่ะ และนี่ก็คือพื้นที่ทำงานของเรานะครับ
Nada my tradyś. Nu, posłał raporta, ać walisz
เราอยู่ที่นี่แล้วตอนนี้ก็ไปรายงานกับผู้บัญชาการหน่วยโชคดีโอเค แหมมีดนตรีด้วยเอาละครับ อันนี้ก็คือต้องบอกเป็นพื้นที่ตรวจคนเข้าเมืองนะเป็นชายแดนเป็นที่ที่เราจะต้องทำงานนั่นเองเอาล่ะ อ๋อสหายเรารอคุณอยู่นะยินดีต้อนรับสู่ชายแดนอาคาริสตัน ในคาริสตัสกา <laughs> อ่านยากเหลือเกิน ฉันเป็นผู้บัญชาการหน่วยชื่ออันเดรเยฟ โอเค ไปที่ออฟฟิศแล้วก็หยิบเอกสารของคุณแต่ผมขอหรี่เสียงเกมลงนิดนึงนะผมรู้สึกเสียงมันดังมากเลยนะครับอ่ะมาสภาพแวดล้อมเพลงเบาลงหน่อยวิทยุโอเคประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นออฟฟิศของเรานะครับสังเกตว่าภาพมันจะแบบเงาเนี่ยมันจะแบบหยาบๆมาก <laughs> เอาเป็นว่าช่างมัน นี่นะครับ แฟ้มเอกสารของเราอยู่นี่นะครับ ตอนนี้เปิดเอกสารแล้วก็ตรวจสอบคู่มือของคุณนะครับ นี่จะเป็น เหมือนกับว่าเป็นคู่มือฝึกหัดพนักงานนะครับนี่แบบนี้นะ นี่การตรวจสอบเอกสารของคนก็จะต้องดูชื่อและนามสกุลนะครับผมดู วันหมดอายุของหนังสือเดินทางนะครับผมรูปถ่ายแล้วก็หมายเลขหนังสือเดินทางด้วยนะครับผม เอาละมาเริ่มตรวจคันแรกกันเลย นี่นะครับนี่ก็จะมีรถมาขอเข้าเมืองเรื่อยๆซึ่งเราถ้าเกิดว่าเราจะรับคนเนี่ยเราก็ต้องดึงคันโยกแบบนี้นะครับ มาเลยครับมาเลยครับ สวัสดีครับ ในการเข้าสู่คาริสตันนะครับคนขับรถต้องมีข้อมูลเอกสารที่ถูกต้อง นะครับขอเอกสารนะครับผม มา ตอนนี้ดูอีกครั้งนะครับที่ หน้าเอกสารนะครับนี่ โอเคมาถึงขั้นตอนนี้อันนี้ก็จะเป็นเอกสารที่เขายื่นมาให้เราตรวจนะครับเราก็ดูนะครับอย่างบัตรประชาชนอันนี้ก็นะครับชื่อโรมันพลูต้านะครับผมหนังสือเดินทางก็ตรงกันนะครับนี่คลิกแบบนี้นี่เลย เอกสารเปรียบเทียบนะผมการเปรียบเทียบช่องในเอกสารจะลดระดับการรับรู้นี่ก็คือหลอดข้างบนนะครับระดับการรับรู้น่าจะเป็น ผมว่าได้เป็นความตื่นตัว stamina ต่อวันนะครับเมื่อคุณเหนื่อยเนี่ยการเปรียบเทียบจะช้าลงก็คือเหมือนกับว่าเราทำงานหนักโอ้ยไม่ไหวแล้วตาลายตรวจเอกสารมากเกินไปอะไรประมาณนี้นะผมก็ไปพักผ่อนเพื่อฟื้นฟูระดับการรับรู้ของคุณนะครับ ซึ่งการอัปเกรดที่พักอะไรพวกนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถ พักผ่อนได้อย่างเต็มอิ่มได้มากขึ้นนะฮะ การเทียบกันอย่างนี้ถ้าเกิดสีเขียวคือข้อมูลถูกต้องนะครับผมคนขับไม่รับอนุญาตให้เข้าประเทศถ้าเกิดสีแดงเนี่ยคือห้ามเข้าประเทศเลยนะครับผมสีเหลืองจับคู่ไม่ตรงกันก็คือคุณเทียบไม่ถูกสมมติว่าคุณดูชื่อแล้วคุณไปดูวันเดือนปีเกิดอย่างเงี้ยมันคนละ feel กันก็จะไม่ได้นะครับผม แล้วก็เปรียบเทียบวันเกิดกับปฏิทินเพื่อตรวจสอบอายุนะครับถ้าเกิดว่า อายุไม่ตรงหรือว่าวันเกิดไม่ตรงก็อย่านะครับผมมาดู ทำเครื่องหมายข้อผิดพลาดนะครับเราจะมีแบบฟอร์มแบบนี้นะครับรายงานการตรวจสอบนะครับในรายการนี้คุณจะสังเกตเห็นความคลาดเคลื่อนที่พบในเอกสารแล้วก็ทำเครื่องหมายไว้ว่าตรงไหนมันผิดนะครับผมอย่างน้อย1ข้อก่อนที่จะให้คนขับไปหรือปล่อยรายงานให้ว่างไว้หากคุณอนุญาตให้เข้าได้ก็คือสมมติว่าเราเช็คแล้วไอ้คนนี้มันผ่านหมดก็ไม่ต้องไปทำอะไรแต่ว่าถ้ามันมีข้อมูลอะไรผิดพลาดก็ ติ๊กไว้ในเอกสารนะครับผมเพื่อได้คะแนนสูงสุดคุณต้องค้นหาปัญหาที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับเมื่อเวลาผ่านไปรายงานจะมีข้อมูลเพิ่มด้วยกล่องแสดงข้อผิดพลาดใหม่ก็คือประมาณว่ามันจะมีอะไรให้เราตรวจเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ อย่างนี้หมายเลขพาสปอร์ต ยังตรงกันอยู่นะครับผมแล้วก็ บัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยหมดอายุวันที่ 22 เมษายนซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 16 ยังไม่หมดนะผมก็สามารถแล้วก็หนังสือเดินทางเนี่ยใช้ได้ถึงวันที่ 18 ก็ยังได้อยู่ดังนั้นคันแรกของเราผ่านครับไม่มีอะไรต้อง ให้เข้าให้เข้า เมื่อเราตรวจเสร็จหมดแล้วนะครับเขาผ่าน policy ก็แต้มไปอนุมัติ นะครับ ฉันไปก่อนนะ <laughs> คือผม ไอพวกบทพูดของ NPC พวกนี้มันแปลกๆนะดังนั้นใครดูแล้วแบบรู้สึกแปลกใจก็ตามนั้นนะ ถ้าเกิดเราตรวจถูกหมดนะเราก็จะได้เงินแบบนี้นะครับ นี่สรุปการตรวจสอบนะผมในแผงนี้คุณสามารถตรวจสอบข้อผิดพลาดในเอกสารที่คนขับคนล่าสุดก็คือคนที่เราปล่อยไปล่าสุดเนี่ยว่าเราตรวจอะไรผิดไหมนะผมผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ของการเปรียบเทียบก็คือข้อมูลถูกต้องนะครับผมข้อผิดพลาดที่ทำให้เครื่อง ข้อผิดพลาดที่ทำเครื่องหมายไว้นะครับ ไม่มีข้อผิดพลาดที่ทำเครื่องหมายไว้สีเขียวสีเขียวแดงแดงมันจะเป็นเขียวอ่อนกับแดงเข้มประมาณนี้นะครับผม แล้วผมก็ได้เงินเห็นไหมสมบูรณ์แบบเรียบร้อยโอ้ดี มาคนต่อไปมาเลยครับ มา ขับเข้ามาน้องๆ ดีมาก เอกสารนะครับ ชาวต่างชาติทุกคนต้องมีใบอนุญาตเข้าเมืองนะครับโอเค เอกสารไหม มาครับผมรำคาญเงามากเอาจริงผมอยาก ผมรู้สึกแบบมันลบรอยหยักต่ำอะขอเป็นสูงได้ไหม ดูดีขึ้นมานิดนึงช่างมันมาดูกันนะครับ ใบอนุญาตเข้าเมืองอันนี้เป็นของคุณซาฟาโอราซาเยฟนะครับผมชื่อน่าจะตรงกันโอเค ผมเจอหนึ่งจุดละนี่นะครับหมายเลขหนังสือเดินทางไม่ตรงกัน นี่ไม่ได้เลยนะครับ ก็นี่เลยหมายเลขหนังสือเดินทางไม่ตรงกันนะครับรูปถ่าย ที่หน้าเหมือนตัวจริงวะไม่ใช่เลยเนี่ยนี่มีหนวดมีเครา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ จุดประสงค์ท่องเที่ยวไม่ใช่ละ ใช้ได้ถึงวันที่ 20 เมษายนก็ยังได้อยู่นะครับผมแต่ว่าอ๋อโอเคสรุปมี2อย่างนะครับที่ไม่ได้ก็คือหน้าโคลาหน้ากับ หนังสือเดินทางแล้วก็หมายเลขหนังสือเดินทางไม่ตรงกันดังนั้น อย่าหวังว่าจะเข้าเมืองที่ได้น้อง ไป โอ้ไม่นะ กลับรถไปเลยครับกลับรถไปเลยเข้าไม่ได้นะ ไปแล้ววะ ผมน่าจะตรวจถูกหมดนะนี้ ถูกหมดปะ สมบูรณ์แบบวะนี่ไงเรียบร้อยครับก็คือหมายเลขหนังสือเดินทางกับรูปถ่ายไม่ตรงกัน คันสุดท้ายมาสุดท้ายป่าวะไม่ดิมี2คัน โอ้โห มาแบบรถกระบะแบบมินิมอล มาครับพี่ หวัดดี เอาหนังสือเดินทางเอกสารมา
Od sabik sarashta.
สิ่งที่จำเป็นก็จำเป็นนะดิ ก่อนอื่น ชื่อนะครับ ราซิมอินซาลู ตรงกัน หมายเลขหนังสือเดินทาง 6ZI3O0U8N ตรงกันอยู่นะครับ หนังสือใบอนุญาตเข้าเมืองใช้ได้ถึงวันที่ 20 พฤษภาก็ยังได้อยู่นะครับ แล้วก็ วันหมดอายุ 16 พฤษภาก็ยังได้อยู่ ดังนั้น คันนี้ไม่น่ามีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรผิดแปลก ดังนั้นพี่ ทำดีมากครับ ไปเลย เข้าเมืองได้
Alakachlo.
น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะ โอเคครับ โชคดีครับผม เป็นไงเดี๋ยวรอดูผล นี่อีกแล้วสมบูรณ์แบบน่าเป็นไง อ่ะ มา คันสุดท้ายนะครับผม โอ้โห รถหรูมาเลยเว้ย สวัสดีครับ เอกสารนะครับพี่ โอ้โห ไม่
Attention.
สวัสดี เอาเอกสารมาครับพี่
Atatu.
เอาไป ดูหน้าก่อนเลย หน้าน่าจะตรงนะครับ ชื่ออัปริสดาฮุช <laughs> เฮ้ย ชื่อไม่ตรง ไม่ตรงกันแล้วหนึ่งนะครับ แต้มบาย ชื่อนามสกุลไม่ตรง วันหมดอายุล่ะ ใบอนุญาตเข้าเมืองใช้ได้ถึง 27 กุมภาพันธ์ อ้าว เลยมาแล้ว เลยมาแล้ว นี่ไม่ตรงกัน 2 จุดแล้วนะครับ หมายเลขหนังสือเดินทาง 938S ไม่ตรงกันอีกแล้ว โอ้โห มึงนี่ผิดกฎหมายทุกอย่างเลย <laughs> โอ้โห รูปถ่ายยังได้อยู่ แต่ครับ <laughs> คุณไม่ได้ไปต่อ ไป
Nie ta.
ไม่นะ ก่อนมานี่พี่เช็คหนังสือเดินทางตัวเองบ้างป่ะ ไป กลับไป โอ้โห แล้วรถสลูเชียวนะ ผิดกฎหมายเกือบหมด บ๊ายบาย ไปเร็วเชียว สมบูรณ์แบบ นี่ โอ้โห เก่งจริงๆ วันนี้คุณทำได้ดีเลยทีเดียวนะสหาย มันไม่ได้ที่อพาร์ตเมนต์ของคุณ อ๋อ นี่ครับ อพาร์ตเมนต์ มันก็คือแบบเหมือนไอ้เต็นท์รถอะสภาพอะนะครับ อ่ะ ก็นอนพักก่อน1คืน 1วันของเกมนี้จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ การพักผ่อนนะครับ การนอนหลับเนี่ยจะช่วยสร้างระดับการรับรู้ของคุณ ซึ่งจำเป็นในการตรวจดูเอกสารนะครับผม แล้วก็อัปเกรดที่พักได้นะฮะ มา นี่แล้วเวลาก็จะผ่านไป นี่ครับใน1วันเนี่ยมันจะสรุปด้วยว่าเราได้เท่าไหร่แล้วก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรบ้างโดย1วันเนี่ยเราจะเสียค่าบำรุงรักษาทรัพย์สินนะครับผมแล้วก็เงินเดือนพนักงานก็คือเราเนี่ยเป็นหัวหน้าแต่ว่าเรามีพนักงานคอยช่วยอยู่ด้วยนะครับก็เราได้มา400ใช่ไหมหักไป60 75เหลืออยู่แค่เนี้ย <laughs> 215โอเค อ่ะ ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับตอนที่1ของ Contraband Police ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวมีนิดนึงอ่ะ ตอนนี้ชื่อยูริเปโตรฟนะครับผมเป็นรองผู้บัญชาการและฉันจะเป็นผู้นำในการฝึกวันที่2โอเคฝึกวันที่2เราได้สังเกตเห็นกิจกรรมที่เพิ่มขึ้นของผู้ลักลอบนะที่จะให้ข้อมูลที่จำเป็น ประมาณว่ามันจะมีคนปลอมข้อมูลนะ นี่แล้วก็มาดูบอร์ดข้อมูลนะครับแต่ละวันเนี่ยบอร์ดข้อมูลเนี่ยก็จะมีนะครับ ค้นหาทุกคนที่ตรงกับคำข้อมูลนะครับผมจำไว้ว่าห้ามไม่ให้มีของเถื่อนข้ามพรมแดนอาคาริสตันได้ นี่เดี๋ยวผมอธิบายก่อนนะครับว่ายังไม่หมดอีก โอเค คืออย่างนี้ครับใน1วันเนี่ยไอ้ตรงบอร์ดผู้ลักลอบขนสินค้ากับระเบียบการรับสมัครนี่นะฮะผมถ้ามันอยู่ในหมวดเนี้ยแปลว่า ในวันนี้คนที่จะเข้าเมืองเรามาเนี่ยนะมันจะมีคนแอบขนของเถื่อนเข้ามาซึ่งเราจะต้องตรวจสอบแต่ว่าเขาจะมาในลูกเล่นไหนมาไม้ไหนนะครับเดี๋ยวเราเอาไว้มาดูกันในตอนที่2ของ Contraband Police นะครับผมต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยผมเล่นไปจนถึงประมาณวันที่5แล้วผมชอบมากก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมาเล่นใหม่แล้วก็ทำเป็นคลิปนะครับให้คุณผู้ชมดูเป็นซีรีส์บ้างดีกว่าเพราะว่าปกติแล้ววิดีโอช่องผมเนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นเนื้อหาแบบจบๆไปใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวผมขอลงเป็นเกมแบบเป็นซีรีส์เกมยาวๆบ้างนะครับเอาล่ะและนี่คือ Contraband Police วันที่1ของผมนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆแล้วก็เนื้อหาสาระจากผม The Yois Official นะครับเอาล่ะสำหรับวันนี้ตอนที่1ของ Contraband Police ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนที่2นะครับไม่นานเกินรอนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ